สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับปุ้ยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวรถกระบะใช้งานกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Vigo 3.0 เกียร์ธรรมดานะคะ ขับ 4 เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี 2006 ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ ได้เป็นรถ กระบะ วีโก้สีดำนะคะ ตกแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับวีโก้คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399 นะคะ สีดำยกสูงแบบนี้เลยนะคะ สภาพรถเดิมๆนะคะ ไม่มีชนนะคะ สภาพรถโครงสร้างรถบอดี้รถเดิมนะคะ สีเดิมนะคะ ไม่เคยมีประวัติการเปลี่ยนสีกับสีมาแน่นอนค่ะสำหรับวีโก้คันนี้ค่ะ สภาพรถโดยรวมถือว่า 95% เลยนะคะสำหรับรถปี 2006 คันนี้ค่ะนะคะ ไฟด้านหน้านะคะเป็นวีโก้โฉมปี 2006 นะคะ ถือว่านะคะสภาพรถนะคะคือโอเค นะคะรายละเอียดรถนะคะเป็นกระบะยกสูงสีดำนะคะ ใครที่มองหารถกระบะวีโก้สีดำอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ใช้ขับสีนะคะ ใช้นะคะในการเข้าสวนทำงานได้เลยนะคะสำหรับวีโก้4ประตูคันนี้นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะคะ มีจอมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวีโก้คันนี้ค่ะ นะคะ โครงสร้างรถบอดี้รถเดิมนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ว่ารถนะคะไม่เคยมีการตัดต่อมาแต่อย่างใด สภาพภายในนะคะ ถือว่ากริบมากๆนะคะสำหรับวีโก้ปี 2006 คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะคะ มี แม็กมาให้เรียบร้อยค่ะ เป็นยางบริดจสโตนนะคะ ปี 2006 นะคะ แต่นะคะยางได้เป็นยางปีใหม่มาเรียบร้อยนะคะ ยางเป็นยางปี 2014 นะคะ ยางปี 2014 นะคะ แม็กขอบ 22 นะคะสำหรับ ยางบริดจสโตนคันนี้ค่ะ 4 wheel นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะสำหรับ Toyota Vigo ปี 2006 นะคะ มีฝาครอบนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ ด้านหลังนะคะ มีฝาครอบนะคะ สำหรับที่ท่านใดนะคะที่ไว้บรรทุกของนะคะ ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะคะสำหรับวีโก้คันนี้ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ 0641462466 นะคะ รายละเอียดรถน่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะ ถือว่านะคะสภาพรถโอเคมากๆ ปี 2006 สภาพเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูเครื่องยนต์ได้ด้วยตัวเองได้เลยค่ะ แต่บอกได้เลยว่าตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพสมรรถภาพนะคะ เครื่องยนต์แน่นนะคะ แน่นอนเลยนะคะสำหรับวีโก้ปี 2006 คันนี้ค่ะ สีดำ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ พร้อมจบได้เลยนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะสำหรับวีโก้4ประตูขับ 4 คันนี้นะคะ รถ ยอดนิยมน่าสนใจอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ติดท็อปอันดับเลยนะคะสำหรับวีโก้4ประตู นะคะ ยกสูงนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นขับเคลื่อน4ล้อไปเลย นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะผู้จะมาอัปเดตรถสวยๆ รถน่าสนใจ รุ่นไหนที่ลูกค้าสนใจนะคะ ก็จะมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ